สวัสดีครับมาดูแนวทางนิเคอิของจันทร์ที่ 18 นะครับ สัปดาห์ที่แล้วที่ผมไม่ได้ลงผลให้นะพุธพฤหัสคือผมไม่สบายนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่หายดีสักเท่าไหร่นะครับเลยลงให้แต่ในไลน์กลุ่มนะครับ เพราะใน YouTube อะไรมันต้องทำเป็นคลิปนะครับ โอเคนี่เกมนี้จะเป็น 2 ตัวบนนะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวจากเลขอ้างอิงนะครับ เลขอ้างอิงผมใช้เลขชุดที่ 3 เป็นหลักนะครับ ตัดไปแค่ 2 ตัวท้ายพอนะครับ 3 ตัวเลยมันถูกยากครับ มันมีเช้าบ่ายเดี๋ยวเช้าบ่ายมาดูกันในกลางคลิปนะครับ เบิ้ลทบอะไรยังไงนะครับ นี่แค่อีกนะครับ เลขของวันจันทร์นะครับ คือเลข111นะครับ11คำว่าขึ้นลง24ตัวก็คือเอา11บวก24ได้35นะครับ แล้วก็11ลบ24ได้87นะครับ เป็นเลขครบทั้งหมดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วตอนจิ้มในเว็บจริงบางท่านตัดทิ้งบ้างก็ได้นะครับ ตัว2ตัวเลือกตัดเอาได้นะครับ11นะครับ ส่วนวันศุกร์ก็ถูกนะครับ วันศุกร์จะเป็น26ครับ หลายท่านจะถามจริงไหมครับ26ก็นี่ครับไม่ต้องเชื่อผมครับ ว่าไงนะครับ นี่เช้าวันที่15นะครับ2ตัวเลข26นะครับ ตั้งแต่วันนู้นนะครับ นานแล้วเหมือนกัน วันศุกร์นะครับ ส่วนมันมี2รอบเช้าบ่ายส่วนท่านที่ถามถ้าจะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็แบ่งปันกันปีละ600บาทนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ผมลงให้ฟรีใน YouTube นะครับ คือแบ่งกันไปนะครับ จันทร์กับอังคารนะครับ แล้วอาจจะมีบางตัวลงให้ได้วันพุธนะครับ แต่ไม่แน่ใจจะหายป่วยดีหรือยังนะครับ โอเคนะครับ มี2รอบตามนี้ถูกเช้าคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกทบมาที่รอบบ่ายนะครับ อันนี้เป็นไลน์ที่ผมทักได้นะครับ อ๋อมี YouTube แล้ว YouTube ก็ชื่อเดียวกับ Facebook นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เริ่มได้1ชุดนะครับ มีทุนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับคำว่ามีทุนคือยังไงก็ต้องมีวันที่หลุดครับ ถ้าถูกทุกวันคือโกหกครับ ยังไงก็ต้องมีหลุดครับ หลุดแล้ว ปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อน1วันนะครับรอให้เลขมันเข้าแล้วค่อยอัดนะครับ มันจะถูกติดกัน2วัน3วัน4วัน5วันก็แล้วแต่ครับ เพราะการอัดช่วงถูกคือได้กำไรครับ สมมติมันหลุดใช่ไหมครับท่านวันนี้ไม่ได้ก็หยุดนะครับ วันนี้ก็คืออัดนะครับ เพื่อเอาทุนวันนี้คืนนะครับ แล้วที่เหลือก็ ลดยอดแทงลงมาเพื่อเก็บกำไรกันของวันต่อๆไปนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นผลของวันจันทร์กันนะครับ